Trace of Love Fate's Uncharted Journey ชะตากรรมแห่งรักกับภารกิจณดินแดนนอกเหนือแผนที่ ตอนที่เจ็ด ความเกรี้ยวโกรธมิอาจควบคุม และการเสียสละของหญิงสาวอันเป็นที่รัก ความเดิมตอนที่แล้ว ฝ่ายแอคริโมเนียสจัดทำแผนการที่ซับซ้อนและพลิกแพลงเพื่อจับเซราฟีนาเพื่อพยายามดึงแก่นแท้ของเฟีนิกไฟออกจากตัวอิกนาเทีย มารดาของทารกน้อย แอคริโมเนียสมองว่าเซราฟีนาเป็นภัยคุกคามและเป็นเครื่องมือในการเข้าควบคุมอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะส่งต่อจากมารดามายังเธอ แอคริโมเนียสไล่ตามอย่างไม่ลดละใช้มนต์ดำพันธมิตรที่ลึกลับของเขาและแม้แต่ยอมประลองกับเทพองค์อื่นๆเพื่อต่อสู้กับเซราฟีนาให้บรรลุเป้าหมายอันชั่วร้ายของเขา ด้วยความห่วงใยอาณาเขตและบุคคลอันเป็นที่รักทั้งสาม เหล่ามนุษย์ผู้บริสุทธิ์ นางจึงแยกบุตรสาวทั้งคู่ออกจากกัน โดยมายาน้อยถูกฝากเลี้ยงกับพระแม่ไกอาผู้ประทานพรและอควาเรียสเทพีแห่งมหาสมุทรเป็นผู้ดูแลฝึกฝนวิชาป้องกันตัวให้กับนางในเวลาต่อมา เนอริด้าจึงจำเป็นต้องฝากบุตรธิดาซึ่งคือมายาไว้ตั้งแต่กาลนั้น ในเหตุการณ์ครั้งนั้นพลิกผันทวีความรุนแรง อิกนาเทีย เทพธิดาแห่งไฟฟีนิกซ์เข้าต่อสู้อย่างหนักเพื่อปกป้องอาณาเขต แต่แล้วเหล่าทหารเทพนำโดยเอคริโมเนียสผู้ปรารถนาฉกชิงและควบคุมพลังแห่งไฟในตัวนาง ไม่ยอมที่จะลดละและหมายจะแย่งชิงลูกสาวของนางเพื่อปลุกเร้าพลังแห่งโกรธาให้ลุกโชนนั่นเอง จนในที่สุดนางสูญเสียการควบคุม ตัวเธอนั้นถูกครอบงำด้วยความโกรธที่เธอไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้อีกต่อไป พลังแห่งความมืดได้จุดชนวนให้เกิดเปลวเพลิงที่มหึมาถาโถมใส่กองทัพเอคริโมเนียสอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่ออาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ของเธอเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโลกมนุษย์ด้วย ขณะที่ความโกรธของอิกนาเทียรุนแรงทวีขึ้นเรื่อยๆ เปลวไฟของเธอก็โหมกระหน่ำจนไม่อาจที่จะควบคุม มันพร้อมที่จะเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า ความร้อนที่แผดเผาได้โหมกระหน่ำเผาไหม้โครงสร้างของหมู่บ้านในอาณาบริเวณกว้าง สัตว์ป่าน้อยใหญ่หนีตายจ้าละหวั่น ระบบนิเวศกำลังแปรปรวนเสียสมดุล เนอริด้ารีบอพยพผู้คนไปยังสถานที่ปลอดภัย และแล้วดินแดนของมนุษย์ก็สั่นสะท้านภายใต้น้ำหนักของความพิโรธของอิกนาเทีย ผู้ถูกรุกรานโดยกองทัพเทพจอมฉ้อฉล กลลวงของเขาสำเร็จ กาเบรียล เทพแห่งลมได้ล่วงรู้ถึงแผนการร้ายของเอคิมอเนียส และเห็นอกเห็นใจต่อของอิกนาเทีย เขาจึงตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลระหว่างองค์ประกอบของธาตุต่างๆ และได้เข้าแทรกแซงเพื่อช่วยเหลืออิกนาเทียในการต่อสู้ของเธอ บทบาทของกาเบรียลคือการใช้พลังอำนาจแห่งลม พายุสร้างกระแสลมเพื่อสนับสนุนอิกนาเทียในการสู้รบ เขาสร้างลมกระโชกรุนแรงควบคุมอากาศเพื่อทำให้กองทัพของแอคริโมเนียสสับสน และให้ความช่วยเหลือเชิงกลยุทธ์เพื่อช่วยให้อิกนาเทียได้เปรียบ ฝ่ายเนริดาด้วยความรักและผูกพันเกิดนิมิตภาพแห่งเหตุการณ์ที่อิกนาเทียต้องแผดเผาตน และโลกมนุษย์ เมื่อรู้สึกถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามา นางซึ่งถือกำเนิดจากธาตุแห่งน้ำที่ฉลาดและทรงพลัง ซึ่งพลังของเธอจะชัดเจนขึ้นเมื่อถึงคราวคับขันอันตราย เนริดาตระหนักถึงความร้ายกาจเร่งด่วนของสถานการณ์และผลแห่งหายนะที่รออยู่หากเปลวไฟของอิกนาเทียไม่ถูกควบคุมให้สงบ มีเพียงนางเท่านั้นที่จะสงบศึกในครั้งนี้ได้ ด้วยความสำนึกในหน้าที่และความรักที่มีต่อทั้งสองอาณาจักร เนริดาก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อเผชิญหน้ากับไฟนรกที่ไม่สามารถควบคุมได้ ซึ่งโหมกระหน่ำภายในร่างอิกนาเทีย ด้วยความตั้งใจแน่วแน่ เพื่อที่จะเรียกสติแก่นางอันเป็นที่รักของเธอ แต่ไม่เป็นผล เพราะอิกนาเทียไม่อาจควบคุมพลังแห่งเพลิงพิโรธได้แล้ว เหล่ากองทัพแอคริโมเนียสประเมินอำนาจไฟของอิกนาเทียต่ำเกินไป เหล่าทหารของเทพเลวถูกนางสังหารไปเกือบหมดจึงต้องถอยทัพไปเพราะต้านพลังของนางไม่ได้ เนอริด้าร่ำไห้เพราะสงสารคนรักที่อาจถูกเผาผลาญไปด้วยไฟแห่งความพิโรธในตัวเอง อิกนาเทีย เจ้าหลบไปเนอริด้าอย่ามาขวางทางเรา นางพูดพลางพยายามมีสติระงับเปลวไฟไม่ให้โดนร่างของเนอริด้ามันยากเต็มทนนางจำเนอริด้าไม่ได้ เงือกสุดท้ายแห่งรักที่นางระลึกได้จึงดิ่งร่างแห่งไฟ ขึ้นสู่อากาศเบื้องบนเพื่อให้พ้นจากคนรักดวงตาของนางแดงกล่ำดุจปีศาจร้าย เนอริด้า ที่รักของข้านี่ข้าไงเนอริด้าของท่าน จงหยุดเถิดไม่อย่างนั้นท่านจะต้องดับสลายมอดไหม้ด้วยไฟโกรธาของท่านเองรวมทั้งทุกคนที่จะต้องตาย โลกมนุษย์จะต้องแตกสลายสูญสิ้น น้ำตานางพลันไหลลงสู่ชั้นบรรยากาศด้วยความสะเทือนใจก่อเกิดเป็นเกลียวคลื่นอันมหึมาเธอได้ปลุกเรียกพลังแห่งธาตุของเธอเอง เรียกคลื่นและกระแสน้ำอันทรงพลังดันร่างของเธอให้เสมอกับอิกนาเทียเพื่อสลายเปลวเพลิงที่อาจเผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางหน้า ในการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างไฟกับน้ำเนอริด้าต่อสู้ควบคุมพลังแห่งความโกรธของอิกนาเทียบนอวกาศพลังแต่ละธาตุปะทะกันในการต่อสู้ที่สร้างหายนะชะตากรรมของทั้งสองอาณาจักรแขวนอยู่บนความสมดุลแห่งธาตุในขณะที่การต่อสู้ดำเนินไป เนอริด้าได้รวบรวมพละกำลังทั้งหมดของเธอ และควบคุมพลังอำนาจแห่งน้ำและมหาสมุทรทั้งหลายที่มีมากกว่าธาตุอื่นใดทั้งหมดในจักรวาลด้วยการยอมเสียสละร่าง เนอริด้าถ่ายทอดแก่นแท้ของเธอผสานเข้ากับเปลวเพลิงที่โหมกระหน่ำภายในร่างของอิกนาเทียน้ำและไฟผสานเข้าด้วยกัน แสดงการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบที่ยอดเยี่ยมทำให้เกิดความสมดุลที่ละเอียดอ่อนซึ่งป้องกันความโกรธาที่ไม่สามารถควบคุมให้สงบลงได้ และยุติการกลืนกินของทั้งสองอาณาจักร ในช่วงวาระสุดท้ายของเธอ เนอริด้า เธอกระซิบถ้อยคำแห่งความรักและการปกป้อง โอนภาระการเสียสละของเธอไปสู่จิตวิญญาณของคนรัก อิกนาเทียได้เห็นความเสียสละและความทุ่มเทอย่างไม่กลัวเกรงของเนอริดาตลอดทั้งเหตุการณ์ แต่เธอทำอะไรไม่ได้ โทสะอันร้อนแรงของเธอสงบลง แทนที่ด้วยความเศร้าโศกและความสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง เมื่อคลื่นน้ำดับไฟแห่งฟีนิกซ์ที่โหมกระหน่ำภายในอิกนาเทีย แก่นแท้ของเนอริดาก็ผสานเข้ากับพลังแห่งธาตุ กลายเป็นผู้พิทักษ์แห่งความสมดุลชั่วนิรันดร์ นับจากนั้นเป็นต้นมา จิตวิญญาณของเนอริดายังคงผสานเข้ากับเปลวเพลิงของอิกนาเทีย คอยนำทางและควบคุมพลัง โดยถ่ายทอดสู่ทายาทคือลูกสาวของเธอ เพื่อปกป้องเซราฟีน่า ซึ่งเป็นบุตรสาวที่รักและหญิงสาวอันเป็นยอดดวงใจของเธอตลอดไป เหตุการณ์นี้ส่งผลให้มีการสูญเสียสัตว์ป่าแห่งพื้นโลกสูญพันธุ์จำนวนมากมาย เทพธิดาอิกนาเทียถูกลงทัณฑ์จากผู้ปกครองเทพสูงสุดแห่งอาณาจักรสวรรค์ ด้วยการริบคืนอำนาจแห่งไฟจากเธอ เธอต้องกลายสภาพเป็นมนุษย์ธรรมดาและหมดอายุขัย ซึ่งนั่นหมายถึงเธอจะต้องตายเมื่อพ้นจากความเป็นเทพ แต่ด้วยความที่นางคือผู้ดูแลและรักษามนุษย์และสัตว์ป่ามายาวนานในภารกิจแห่งเทพที่ผ่านมา นางจึงต่อรองขอมีชีวิตอยู่เพื่อเห็นลูกสาวทั้งสองเติบโต ไม่อย่างนั้นบุตรธิดาทั้งคู่อาจถูกปองร้าย เทพสวรรค์กาเบรียลซึ่งมีความยุติธรรมจึงได้รับบัญชาให้ลดทอนพลังอำนาจของเธอ ให้เธอใช้พลังเพียงแค่คราวที่จำเป็นเท่านั้น และต่อเวลาให้เธอจนกว่าเด็กน้อยทารกจะมีอายุครบสิบเอ็ดปีของโลกมนุษย์ นางจึงจะสิ้นอิทธิฤทธิ์ทั้งปวงและหมดอายุขัย แต่เหล่าเทพอาวุโสเกรงกลัวในพลังอำนาจแห่งไฟที่อาจจะเผาผลาญชั้นสวรรค์ดังคำพยากรณ์ ต่างก็ไม่เห็นด้วย แต่ไม่อาจต่อต้านอำนาจสูงสุดนั้นได้ จึงได้แต่วางแผนลับๆ คิดกำจัดเซราฟีน่าน้อยผู้มีเชื้อสายมนุษย์ครึ่งเทพ เมื่อเซราฟีน่าน้อย ก่อนที่เธอจะอายุครบ สิบเอ็ด ปีเพียงไม่กี่วัน มารดาของนางได้ขัดขืนคำบัญชาจากเทพสวรรค์ ชิงปลิดชีพดับอายุขัยของตน ก่อนด้วยความเด็ดเดี่ยวเพื่อรักษาพลังแห่งฟีนิกซ์ไฟไม่ให้ถูกริบคืน เพื่อต้องการปกป้องเซราฟีน่าและการรอคอยให้ไฟฟีนิกซ์ของนางตื่นขึ้นอย่างเต็มที่ เมื่อครบ ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ อิกนาเทียวางแผนการไว้ล่วงหน้าเมื่อรับคำพิพากษานางได้บำเพ็ญจักระสมาธิตลอดระยะเวลาแห่งช่วงชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อรักษาฟื้นฟูพลังให้แข็งแกร่งเพียงพอที่จะช่วยคุ้มภัยให้บุตรสาวได้จากผู้ประสงค์ร้ายแต่มันยังไม่แข็งแกร่งพอป้องกันผู้ปองร้ายที่มีฝีมือขั้นสูงก่อนสิ้นชีพนางได้สวมสร้อยคอที่มีสัญลักษณ์ลวดลายจี้ฟีนิกซ์ปริศนาไว้ที่คอของบุตรสาว เซราฟีน่าน้อยถูกปองร้ายอยู่บ่อยครั้งแม้ในตอนแปดขวบที่หน้าผาซึ่งถูกลวงล่อโดยแผนการของเหล่าศัตรูเทพให้ส่งตัวสัตว์แห่งเวทมนต์ตัวน้อยนั้นมาลอบสังหารนางเรื่องราวที่โลกมนุษย์ได้รับการช่วยเหลือให้รอดพ้นจากความโกรธเกรี้ยวของอิกนาเทียด้วยการเสียสละครั้งสุดท้ายของเนอริด้าตอนนี้มายาได้รับรู้ถึงความลึกของการจากไปในตัวมารดาของเธอด้วยความเปราะบางอ่อนไหวระหว่างธาตุแท้ของธรรมชาติที่เธอเป็นคือน้ำเธอถูกชักจูงเป่าหูด้วยข่าวลวงจากเหล่าเทพที่เป็นศัตรูเก่าของมารดาเธอไม่อาจแบกรับน้ำหนักของความรู้นี้ไว้ในใจเธอได้เส้นทางของเธอเกี่ยวพันกับเส้นทางของเซราฟีนาโดยมีจุดมุ่งหมายร่วมกันเพื่อปกป้องทั้งสองอาณาจักรและเหตุผลเบื้องลึกด้านมืดที่ถูกปลุกปั่นโดยศัตรูเก่าของมารดาเซราฟีนาและคนที่เคยหมายชิงมารดาของมายาและคนที่เคยหมายชิงมารดาของมายาจากอิกนาเทียเธอจึงต้องตามหาเพื่อเข้าร่วมกับทีมเซราฟีนาในการดำเนินการตามแผนการที่จะแก้แค้นที่อิกนาเทียเป็นต้นเหตุให้มารดาของเธอต้องตายจากไป